นี่ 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 นี่นะครับ นี่ ได้มาแล้วนะครับ กด สวัสดีครับแล้วก็มาดู product ตัวใหม่นะครับเป็นคีมพกพาอเนกประสงค์นะครับ ชื่อคีมCL129 นะครับ CL129 มาเปิดมาปุ๊บตัวนี้มันจะแถมถุงมาอย่างดีนะครับถุงใส่เข็มขัดถุงมาอย่างดีปุ๊บ เปิดออกมาปุ๊บเป็นไงนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ แถมถุงมาอย่างดีนะครับเปิดออกมาเป็นประมาณนี้สามารถเปิด มาได้นะครับเปิดปุ๊บนี่ เป็นอย่างนี้นี่นะครับเปิดออกมานะครับเป็นคีมพกพาอเนกประสงค์ตัดเหล็กตัดลวดได้นะครับ อย่างนี้ปุ๊บ ตัวนี้มีที่เหน็บนะครับสมมติว่าเหน็บกางเกงสามารถเหน็บตรงนี้ได้นะครับเปิดออกมา ปุ๊บ ลักษณะนี้เป็นคีมพกพาอเนกประสงค์ CL129 ตรงนี้เป็นมีดนะครับเป็นมีดได้นะครับสมมติว่า ปิด เนี่ยเป็นมีดนี่เป็นมีดได้นะครับ ถ้าคุณจะพับเก็บเนี่ยคุณก็กดปุ๊บเนี่ยกดนี้ลงไปปุ๊บ ตรงนี้เป็นคีม เอามาดูกันทีละนิดนะครับ ตรงนี้เป็นไขควงนะครับไขควงเปิดออกมานะครับไขควงเนี้ยมันจะมีไขควงสำหรับตรงนี้นะครับ ใส่ไขควงสำหรับตรงข้างนี้นะครับ เปิดออกมาปุ๊บ ตรงนี้เป็นกรรไกรก่อนเอากรรไกรก่อนก็แล้วกัน กรรไกรคุณสามารถเปิดออกมาปุ๊บนี่นะครับ เปิดออกมา นี่ เป็นกรรไกรสามารถเป็นกรรไกรตัดผ้าตัดอะไรได้นะครับตัดกระดาษได้นะครับผมใส่ที่ให้ดูว่ามันตัดกระดาษยังไงนะครับ ตัดกระดาษ นี่ตัด หรือว่าตัดผ้าพันแผลนะครับเปิดออกมาปุ๊บ นี่คุณมาอย่างนี้ปุ๊บ กดถ้าไม่ใช้ก็กด พับเก็บนะครับ อันนี้เป็นไขควงนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดไขควงตรงนี้ออกมาก่อน นะครับ นี่ไขควง ไขควงนี้ ไขควงตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนหัวได้หัวมันจะมี3-4แบบนะครับหัวมันจะมี3แบบ4แบบหัว แบบที่1ก็เป็นหัวแบบนี้นะครับหัวแบบนี้กับหัวแบบนี้หัวสีแฉกกับหัวแบนนะครับ หัวแฉกกับหัวแบนก็จะมีอะไหล่เปลี่ยนนะครับเป็นหัวแฉกกับหัวแบนแบบนี้ ขนาดจะเล็กกว่า หัวแบนก็จะเป็นลักษณะนี้ขนาดจะเล็กกว่า นะครับ หัวแฉกเล็กมันก็อันเนี้ยเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับตัวบล็อกหัวหกเหลี่ยมเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ เป็นบล็อกหัวหกเหลี่ยม ตัวนี้ จะเป็นบล็อก ตัวเล็กหัวเล็ก หัวแบนเล็กนะครับสำหรับใส่อุปกรณ์เล็กหัวแฉกเล็กก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แถมมา ทั้งหมด4อันนะครับ การใส่ก็ไม่ยากนะครับ ใส่อย่างนี้ ตัวนี้ก็ใส่อย่างนี้นะครับใส่ไป ตัวนี้ใส่อย่างนี้ นี่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับพับเก็บ ตัวนี้ก็ใส่เปลี่ยนหัว คุณสามารถเปลี่ยนหัวได้ ใส่เปลี่ยนหัว นะครับ คุณดึงเข้ามาปุ๊บ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย หัวนี้ เก็บใส่นี่นะครับใส่เปลี่ยนหัวปุ๊บเป็นแบบนี้นะครับ ใส่นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเก็บก็เก็บถ้าเก็บแบบนี้ประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นไรตรงนี้เป็นเลื่อยนะครับเป็นเลื่อยสำหรับตัดเดี๋ยวสาธิตท่านดูว่ามันตัดยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูสาธิตการใช้งานว่ามันเป็นยังไงบ้าง อะไรบ้างครับเก็บปุ๊บนี่เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค อเนกประสงค์นะครับพกพาง่ายสะดวก มีที่รัดเข็มขัดนะครับอุปกรณ์ครบเซต1 2 3 4 5 6 7นะครับเป็นกรรไกรนะครับ8 9คีมตัดลวดนะครับโอเคเดี๋ยวมาสาธิตให้ท่านดูว่าเป็นไงเก็บก่อนนะครับเก็บก่อนปุ๊บปุ๊บ เก็บทีละส่วนปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ นี่ปุ๊บ พกพาง่ายสะดวกนะครับคุณจะใช้ปุ๊บเป็นอย่างนี้ได้ โอเคเดี๋ยวมาสาธิตการใช้งานครับ มันนะครับว่าเราจะใช้ตัด เป็นใบเลื่อยนะครับสำหรับตัด FrankTech LC-129 นะครับเราตัดนะครับ นี่ ตัดสะดวกสบายนะครับตัดง่ายนะครับนี่ ตัดง่ายเลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะใช้เป็น กดเป็นมีดนะครับ เป็นมีด ก็เราก็สามารถตรงนี้เป็นมีดสามารถใส่ไขควงได้นะครับ นี่มีดนะครับ นี่ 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 นี่นะครับ นี่ ได้มาแล้วนะครับกด ปาด นี่นะครับ นี่นะครับมีดนะครับ ปิดเปิดปุ๊บ เลยต่อนะครับใช้เลยต่อ ตรงนี้เป็นจุดไขควง ตรงนี้ไว้เปิดฝาขวดนะครับเปิดฝาขวดและเป็นไขควงหมุนนะครับหมุนดูนี้นะครับตรงนี้ไขควงเล็กนะครับเปิดมา ไปเลยก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คุณเห็นไหมประสิทธิภาพมันก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่าย นี่นะครับการสาธิตการใช้งานเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดผ้านะครับไกรนะครับผมจะมาสาธิตท่านว่ามันสามารถตัดผ้าพันแผลได้สมมุติว่าผมเอากรรไกรตัวนี้เป็นผ้าพันแผลกระดาษทิชชู่เป็นผ้าพันแผลนะครับคุณสามารถตัดได้คมมากนะครับ คมมากกว่านี้ นี่ นี่ นี่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ กรรไกรตรงนี้คมถือว่าคมนะครับคมมาก เก็บปุ๊บ หมุนใส่ที่เดิมนะครับ ที่จริงอ่ะตรงนี้มันเป็นที่ขัดเรียกว่าตัด สายนะครับ ตัดสายรัด สำหรับตัดสายรัดนะครับตัดสายรัดยังไงเป็นเชือกนะครับเป็นเชือกบนเฮลิคอปเตอร์หรือว่าอันเนี้ยคุณก็ใส่อย่างนี้ปุ๊บดึงออกมาแบบนี้นะครับ นี่ ดึงปุ๊บนี่ ขอเกลียวนะครับขอเกลียว นี่ มา ลักษณะประมาณนี้นะครับ ขอเกลียวปุ๊บดึงปุ๊บเป็นอย่างนี้นะครับ การเก็บการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เก็บลงไปนะครับ ตรงนี้ อีกอันนึงก็จะเป็น สำหรับ ตรงนี้อีกอันนึงก็จะเป็นสำหรับ ใส่ เรียกว่าขันประแจนะครับขันลูกน็อต ที่เป็นฉากหกเหลี่ยมนะครับมันมีหลายขนาดคุณสามารถใส่ยัดใส่เข้าไปแล้วหมุนหมุนได้นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ คีมนะครับคีมสำหรับตัดลวด ตัดตรงนี้นะครับ นี่ คีมก็สำหรับตรงนี้ตัดลวดนะครับตัดลวดแล้วตรงนี้ก็สามารถหนีบของนะครับพวกหนีบพวกประแจต่างๆนะครับ โอเคครับก็ใส่ที่ท่านดูว่ามันสามารถใช้งานประมาณนี้นะครับ